ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับคุยหลังอ่านนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องที่อยากจะพูดคุยกันหลังอ่านเล่ม11จบนะครับแน่นอนว่าจะคุยกันแล้วเนี่ยคงยากที่จะไม่พูดถึงเนื้อหาภายในเล่มมาถึงตรงนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้ายังไม่ได้อ่านทุกคนจะได้เจอสปอยแน่ๆใครไม่อยากโดนสปอยก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ เล่ม11ครับเล่มนี้มีข้อมูลเบิ่มๆเหมือนเดิมครับตอนอ่านจบแล้วเนี่ยคิดว่า น่าจะมีเรื่องที่ต้องคุยกันเยอะมากแน่ๆ ตอนทำคลิปแรกๆกะว่าไม่เกิน10 นาทีต่อคลิปหลังๆเริ่มฝอยเยอะไม่เกิน15ลามมา20ไม่เกิน20เกินก็ตัดออกแต่เล่มนี้ดูทรงแล้วว่าเกินยังไงก็เกิน20 นาทีแน่ๆครับอย่างที่บอกไปว่าข้อมูลมันเยอะมากมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปครับ Recap กันสั้นๆเหมือนเดิมครับดกจาถึงสมาคมมหาเลิศรสแล้วได้ผู้ใหญ่ใจดีผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่คอยช่วยเหลือและเข้าไปป่วนอีเวนท์ที่แอนนาครอปจัดหลังจากนั้นก็ตัดสลับเล่าเรื่องในโลกวรยุทธ์ที่1จุงฮยอกเข้ารอบชิงไปปะทะกับเทพธิดาบุปผาน้ำแข็งดกจาได้เงินพนันเป็นจำนวนมากจากการเดิมพันข้างเพื่อนรักนะครับมีคนแพ้พนันก่อเรื่องจนตำรวจลงไม่ใช่มหาโทเกบีลงมาจับนักล่าเลือดร้อนแห่งหนองน้ำไปขังงานโดนบังคับปิดไม่ได้พันธมิตรกลับมาดังที่ตั้งใจแต่ได้ศัตรูมาอีกหนึ่งกระบุงโกยครับดกจากลับจากสมาคมอาหารเลิศรสถึงโลกวรยุทธ์จะเอาเซียนดาบแยกนภาไปช่วยเป็นกำลังในศึกราชาปีศาจก็ฟาวครับเซียนดาบจะอยู่ยับยั้งการล่มสลายของโลกวรยุทธ์ที่1จากการบุกของอุตรเทพพอถึงโลกปีศาจที่นิคมยูรูบาสเก่าก็มีงานปาร์ตี้คอสเพลย์คิมดกจาอันนี้ขายขำแหละ <laughs> แต่ขำจริง <laughs> ผมอ่านไปขำไปอ่ะคีริออสที่เข้ามาตามหาดกจาก็โดนศิษย์รักส่งไปช่วยเซียนดาบที่โลกวรยุทธ์ครับจบจากนั้นก็คุยกับกำแพงที่4เพื่อขอดูคุณลักษณะของตัวเองจนฟ้าผ่าบียูโดนฮกโพลีขโมยไปจุงฮยอกไปตามบียูกลับมาได้และดกจาก็โดนโทเคบีดกกักเปิดก่อนด้วย scenario ย่อยการต่อสู้ชิมลางก่อนศึกจริงจัดการงูจัดการหนูและขี่ม้าหนีกลุ่มดาวอื่นๆที่ไล่ตามหลังมาจนไปจบที่นิคมจุงฮยอกนะครับเจอจางฮายองหัวหน้าฮันที่นั่นก่อนจะจบเล่มที่การคัดสมาชิกเข้ากลุ่มเท่าที่มีหน้างานเพื่อไปดำเนิน scenario ที่25กับศึกเลือกราชาปีศาจครับ เอาเรื่องเบาก่อนแล้วกันครับทอครับสายฟ้าแห่งวันพฤหัสทอ Thursday โอเคใกล้เคียงแล้ววันอื่นๆมันจะมีเทพอีกไหมต่อมอยากรู้ผมก็ทำงานอีกแล้วเลยฮะผมก็ลองไปค้นๆดูปรากฏว่ามันเริ่มที่โรมันครับเขาก็ตั้งชื่อวันในสัปดาห์ตามชื่อดาวเคราะห์ชื่อเทพเขาเลยครับแต่ทอมันเทพของทางนอร์สนี่ไม่ใช่โรมันแล้วยังไงการตั้งชื่อแบบนี้มันคงจะเท่มั้งฮะตั้งชื่อตามชื่อเทพนอร์สบอกพวกกูเอามั่งแต่บิดนะเอามาตั้งตามเทพของตัวเองครับมาไล่วันกันดีกว่าครับเริ่มจากวันอาทิตย์สีแดงครับโซชื่อเทพเกี่ยวกับพระอาทิตย์เหมือนกันทั้งสองฝั่งครับโซก็ Sunday โอเค Sunday วันจันทร์เทพดวงจันทร์ครับลูน่าของโรมันกลายเป็นมานี่ของนอร์สมานี่ก็ Monday มานี่ Monday วันอังคารเทพสงครามมาสของโรมันกลายเป็นเทียของนอร์สครับเทีย Tuesday อ๋อเดี๋ยวโอเคได้อยู่วันพุธมันเทพแห่งอะไร เยอะไปหมดแล้วเทพผู้ชื่นชอบการเดินทางและคุ้มครองเหล่านักเดินทางเกี่ยวกับความเร็วและความน่าเชื่อถือได้เป็นเทพที่รักความยุติธรรม <laughs> เยอะจัดเลย เมอร์คิวรีของโรมครับบิดกันมาเป็นโวเดนชื่อเก่าของโอดินพ่อทุกสถาบันของนอร์สกันแหละครับโวเดน Wednesday โวเดน Wednesday ได้อยู่มั้งครับ วันพฤหัสครับเทพสายฟ้าจูปิเตอร์ของโรมกลายเป็นทอของนอร์สครับทอ Thursday อย่างที่รู้กันวันศุกร์เทพเกี่ยวกับหญิงสาวและความงามครับวีนัสของโรมกลายเป็นฟริกภรรยาของโอดินฟริก Friday โอเค วันเสาร์เทพแห่งการเกษตรกรรมและการเก็บเกี่ยวครับแซเทิร์นของโรมกลายเป็นอะไรดีนะ <laughs> นอตบอกหาไม่เจอหาไม่เจอเว้ยบ้านกูหนาวมากตกปลากินอย่างเดียวเก็บเกี่ยวอะไรล่ะใส่เดียวไหม <laughs> หยอกหยอก เขาไม่มีที่ใกล้เคียงอะเอาตามนั้นไปก่อนแซเทิร์นตามนั้นไปก่อนได้ชื่อเทพที่มีเรื่องราวใกล้เคียงกันเดี๋ยวไปแทนทีหลังแต่ใช้ไปใช้มาก็ไม่ได้เปลี่ยนครับแซเทิร์นรับมายังไงก็ไปตามนั้นเลยวันเสาร์แซเทิร์น Saturday เป็นวันเดียวที่ไม่ได้บิดชื่อมา <laughs> เป็นไงฮะโอ้สาระก็มา <laughs> สมาคมอาหารเลิศรสครับปิดท้ายคลิปที่แล้วไปว่าดกจาจะลกไหมตอนนั่งรถไปสมาคมอาหารเลิศรสปรากฏว่าไม่ลกครับแต่จะล่อกันซะฮะแอนนาครอฟเล่นพูดจาท้าทายเป็นผมผมก็เคือง อุบัติเหตุไม่คาดฝันกับชินยูซึงอย่างนั้นเหรอ เป็นไงเล่าเจอปลดปล่อยระดับชั้นเข้าไปเดี๋ยวได้ลงไปนอนฝันหวานแน่ อีกสองคนไม่รู้เรื่องรู้ราวหน้าซีดเป็นไก่ต้มเรียบร้อยแล้วครับ สมาคมอาหารเลิศรสตอนแรกผมก็แอบคิดเหมือนกันว่ามันจะไปต่างอะไรกับงานเลี้ยงกลุ่มดาวแค่ไหนความรู้สึกผมนะมันเหมือนกับงานเทศกาลภาพยนตร์นะครับคนเขียนเขาไอเดียดีเลยครับ adapt ได้เก่งมากแบบเอาหนังหลายๆเรื่องมาฉายในที่เดียวกันวันเดียวกันใครใครดูเรื่องไหนก็ดูไปชอบไม่ชอบเรื่องไหนก็ให้คะแนนให้ดาวกันไปเนี่ยเห็นไหมผมว่าใช่เลยแหละเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานชัดๆเลยเนี่ยแล้วก็แทรกการเล่าเรื่องแบบ real time ของแอนนาครอฟเข้าไปนะฮะอะไรนะคณะเดินทางแห่งกำไลล้อเลียนเรื่องจักรพรรดิมารแห่งกำไลDevil Emperor of the Bracelet อย่างนั้นเหรอ <laughs> อ๋อเดินทางเอากำไลไปโยนใส่ภูเขาไฟ ผม นวดขมับเบาๆแล้วยังไง <laughs> ยังดีนะเคยดูหนังมาบ้างไม่งั้นไม่ทันมุกแย่เลย <laughs> กอลัมไม่มีกอลัมโผล่ก็ฉากด้วยนะของรักของข้า <laughs> และจากอีเวนท์ที่แอนนาครอฟก็จัดขึ้นนะฮะดกจาเขาเข้าไปขัดขวางแผนการทำให้อลิสไม่ได้รับผู้สนับสนุนจากแอสการ์ดใช่ไหมแผนของแอนนาครอฟพังพระเอกของเราไปเป็นตัวแปรแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับลำพังฝีมือของพระเอกเองก็พอได้อยู่นะเพราะพี่แกใช้ skill ส่วนตัวทำให้ไม่ได้รับผลของข้อจำกัดความเป็นไปได้ได้ดาบดีเฉพาะทางของตาแก่ผู้ผลิตกับ skill bookmark ก๊อปดาบอัศนีแยกข่วงนภาของเซียนดาบฟันฉับเดียวไม่ใช่ต้องบอกว่าฟันตุ้ม <laughs> หายฟันทีเดียวฟ้าผ่าตุ้มตามยังลงการทันโบลากอวตารกลุ่มดาว10กลุ่มหายเกลี้ยงโอ้โหโหด เพียงดาบอัศนีแยกข่วงนภาเขาโหดจริง <laughs> ผมว่าทอนั่งดูอยู่ยังสะดุ้งอ่ะ <laughs> ทอบอกบ่แมนบ่แมนบ่แมนอายเด้อสู แต่ครับแต่ต่อให้ตบพวก 13 กลุ่มดาวนั้นได้แต่แอสโมเดียสล่ะจะฝ่าไปยังไงดีนะแอสโมเดียสก็จัดการที่เหลือแล้วเขาหลบให้ไม่งั้นละดกจาเอ้ยแอสโมเดียสเองก็ต่อสู้กับตัวเองอย่างหนักเหมือนกันนะครับว่าจะกินตอนนี้ดีหรือจะปล่อยให้อร่อยกว่านี้ดีไหนจะเป็นเด็กในสังกัดของเพอร์เซโฟนีอีกอ่ะก็ได้ไปก็ได้ไปสุดท้ายก็ยอมปล่อยไปครับไอริสโยนแหวนเอ้ยกำไลแหมกำไลโยนกำไลลงภูเขาไฟได้สำเร็จดกจาเปิดตัวในสมาคมอาหารเลิศรสได้อย่างอลังการงานสร้างไปเลยครับผม จบอีเวนต์คณะเดินทางแห่งกำไรครับคณะเดินทางแห่งกำไรดกจาก็ได้สิทธิ์ขอพรครับขอให้รักษามารยาทต่อผมหน่อย Respect me bro you know what I'm say <laughs> you know what I'm say respect me man ขอแบบนี้ก็เพื่อตอนกล่าวสุนทรพจน์เพื่อโน้มน้าวกลุ่มดาวให้เข้าร่วมกับฝั่งตัวเองเลยครับอารมณ์ว่าจะได้พูดสะดวกสะดวกไม่มีคนมากวนมาป่วนตอนพูดแล้วดกจาแกพูดดีด้วยนะแบบฝันหวานเคลิ้มกันหมดเลยแต่ครับแต่นักล่าเลือดร้อนแห่งหนองน้ำครับพี่แกเคืองตั้งแต่โดนสายฟ้าผ่ากระบาลหน้าแหกกลางฝูงชนไปใน scenario ยังกระโดนตบหน้ากลางสี่แยกแครายวันฝนตก <laughs> นักล่าเลือดร้อนก็ไม่ยอมง่ายๆครับมีถมถุยด้วยนะแบบราชาปีศาจแห่งการคุยโว <laughs> ปุถุชนชั้นต่ำ <laughs> แม่ไม่ respect me เลย bro ต้องมีแบบนี้สักคนเนี่ยเหมือนตอนงานเลี้ยงกลุ่มดาวพระมนูฮะจำได้ไหมครับพระมนูและขณะที่กำลังดำเนินเนื้อเรื่องส่วนของสมาคมอาหารเลิศรสไปด้วยฮะจุงฮยอกก็เข้ารอบชิงในศึกชิงเจ้ายุทธจักรครับเขาตัดเล่าสลับกันได้อย่างละมุนมากฮะเนื้อเรื่องสองส่วนนี้เดินขนานกันไปจุงฮยอกก็สู้ไปดกจาก็ฟาดปากกับพวกกลุ่มดาวไปเมื่อความเห็นไม่ตรงกันการพนันก็เลยบังเกิดครับพี่แย้แห่งหนองน้ำเปิดก่อนเลยครับเปิดมา 50,000 ดกจาเกไป100,000พี่แย้เล่นไม่ซื่อ <laughs> ลงไปช่วยเทพธิดาบุปผาน้ำแข็งถึงตรงนี้ดกจาเริ่มหนาวๆแล้ว <laughs> น้อยไอ้นี่มึงเล่นแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ในใจนี่ลกแล้วแต่ยังบอกเพอร์เซโฟนี่ว่าผมเชื่อครับเชื่อในตัวจุงฮยอกเหรอเปล่า <laughs> เชื่อมั่นในตัวเองสิครับแม่พวกกะจะชิงจอยไงกะจะไปบังคับร่างจุงฮยอกเขาแถมเกทับไปอีกเป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่ ใช่ก็เป็นล้านเลยน้อง ทีนี้ก็คุมไม่อยู่แล้วครับวางเดิมพันกันว่อนไปหมดดกจาเองก็ใช่ว่าจะไม่มีแผนไม่งั้นไม่บ้าลงไปขนาดนั้นกะว่าเดี๋ยวไปสิงร่างแล้วไปช่วยจุงฮยอกแต่เอ๊ะทำไมเนี่ยทำไมนายไม่คิดถึงเราเลยอ่ะคิดถึงกันหน่อยสิเฮ้ยจะได้ยืมร่างไปจัดการไอ้แย่นั้นให้ยังไงล่ะคิดถึงเขาอยู่ฝ่ายเดียวครับอูริเอลรู้มีเลือดกบจมูกอีกกับผมว่าจุงฮยอกยังมีสมาธิโฟกัสอยู่กับการต่อสู้ไอ้นั่นก็เศร้าซียังเลยส่งจอยมาส่งจอยมาสิ ส่งจอยมาสิพี่เดี๋ยวผมจัดการให้จุงฮยอกกูยังคิดว่าไปไปชิวๆไอเด็กกอบออย่ามาแย่งนะกูเอาอยู่ไก่แค่แย้ตัวเดียวพี่เดียวได้ไอ้น้องพอสิงร่างไม่ได้ก็ลกหนักกว่าเก่าอีกครับน่ายังไง <laughs> ยังมีเซียนดาบอยู่แถวนั้นคงช่วยแหละ <laughs> เพราะไม่ใช่การประลองปกติแล้วแบบนี้ครับตัดภาพไปที่เซียนดาบแยกนภากับลูกศิษย์ที่เหลือครับทุกคนแม่งเคี้ยวเกี้ยวกันหนุบหนับหนุกหนานสนุกสนานคืนเคงกันเลยเท่านั้นไม่พอ ดกจาโดนบียูแกล้งตายปิดช่องทางการรับชมส่วนตัวตามคำสั่งของจุงฮยอกไปอีกครับดกจาจากที่เลิกลักอยู่แล้วโลกหนักกว่าเดิมอีกครับในขณะนั้นเองจอภาพก็ฉายภาพตูมทุกคนเข้าไปเป็นกลุ่มดาวมึงอยู่กันเต็มหน้าจอดกจาเดินเข้าไปเบียดเขาไม่ทันอดดูเลยไหมล่ะอดดูว่าผู้ย้อนกลับเทพแค่ไหนนะครับเปล่าเปล่าครับอดดูเลยว่าจงยกร่างผู้ลงทัณฑ์สวยหยาดเยิ้มแค่ไหน <laughs> มิน่าถึงสั่งปิดทุกช่องทางจะแปลงร่างแล้วใช้ skill นี่เองจัดไปอีกหนึ่งอัศนีแยกข่วงนภาฟ้าผ่าจอขาวไปอีกรอบครับบะแมนบะแมน บะแมนอ้ายเดอซู สรุปครับสรุปไปสมาคมอาหารเลิศรสเพื่อไปหาพันธมิตรสายบู๊มาเพิ่มก็น่าจะไม่สำเร็จนะครับได้พันธมิตรสายซับมาแทนเป็นตะแก่ผู้ผลิตครับไม่รู้ว่าระหว่างศึกราชาปีศาจจะมี item เฉพาะกิจออกมาขายอีกไหมนะครับอ๋อได้เฟอร์รากินี่แลมโบก็ไม่ใช่เฟอร์รารี่ก็ไม่ใช่ครับเฟอร์รากินี่ครับเฟอร์รากินี่รุ่น X ขี่กลับมาโลกวรยุทธ์ด้วยถึงจะต้องเช่าซื้อเถอะแต่แกไปบ่นคนอื่นเรื่องขี้งกได้เหรอดอกจาไม่ได้สิ <laughs> ได้รับการยอมรับจากกลุ่มดาวในสมาคมเนื่องจากพรที่ได้ขอไปครับและได้กลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนต้องเรียกว่าเสี่ยคิมแล้วครับแบบนี้ได้เงินหลายล้านตุนในกระเป๋าถือว่าเปิดตัวได้ยอดเยี่ยมน่าประทับใจคนอ่านประมาณนึงเลยแหละครับแต่ที่ได้มาเหมือนกันจากสมาคมนี้ก็คือศัตรูครับแน่แอนนาคอฟแล้วหนึ่งไหนจะไปทำให้กลุ่มดาวบางส่วนเสียพนันอีกครับอันนี้ไม่ถึงกับเป็นศัตรูแต่ไม่ชอบขี้หน้าพระเอกแน่ๆครับ10กลุ่มดาวที่โดนฟันหน้าแหกใน scenario พวกนั้นก็ด้วยโดยเฉพาะพี่แย้แห่งหนองนาตอนนี้โดนทั้งดกจาและจงฮยอกตบไปคนละทีผมว่าตอนนี้ออกมาคุ้มค่าตัวแหละไปเรียกคีริออสออกมาให้ด้วยนี่ฮะ โลกวรยุทธ์ที่หนึ่งถ้าจะมีที่อยากพูดเป็นพิเศษก็คงจะเป็นตอนที่ดกจาคุยกับเซียนดาบก่อนที่อุตรเทพจะบุกเลยครับชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาหล่อมากแต่ตัวเล็กเกินไปจนน่าสงสารคำพัฒนาของหนานกงหลงหมินคงจะหมายถึงใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเจ้าของบทเพลงรอวัน <coughs> ครับ <laughs> คีริออสรอดกลามแน่นอนครับเพราะคีริออสเองก็ก่อนจะหวนคืนไปยังบ้านเกิดตัวเองก็เคยอยู่โลกวรยุทธ์ที่หนึ่งด้วยสุดยอดจอมยุทธฝีมือไม่ธรรมดาคงจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามและวิชาของกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะดูจากร่องรอยแผลบนตัวดกจาที่จางฮายองฟาดใส่คีริออสก็รู้ทันทีว่าเป็นแผลจากดาบแยกนภาฮะต่างคนต่างรู้จักกันแบบนี้จับมือสู้กับอุตรเทพคงจะมันจริงๆก็อยากรู้อยากอ่านซีนนี้เหมือนกันนะแต่โดยส่วนตัวแล้วจะบรรยายเต็มๆทั้งตอนก็ดีหรือเป็นแค่พูดถึงหลังเหตุการณ์จบก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหาครับหรือจะตัดบทสั้นๆแบบที่เขียนใน3วิธีรอดฉบับแก้ไขครั้งที่2ผ่านบทบรรยายของจุงฮยอกที่บอกว่าถ้าไม่มีเจ้านั่นแล้วก็อาจารย์คงตายที่นั่นไปแล้ว เอางั้นเลยเหรอเอาบรรยายแค่นั้นจริงเหรอ <laughs> เอาจริงๆเหรอสั้นไป เพราะเขาไม่โดนชักนำด้วย scenario นะฮะแต่โดนชักนำด้วยลูกศิษย์ตัวเองนะครับ <laughs> หนึ่งในสามวิธีรอดไหมล่ะจำที่ดกจาคุยฮายองก่อนตัดฉากไปเล่าเรื่องของคีริออสในคุกได้ไหมฮะที่ดกจาถามฮายองว่านายอยากช่วยยุทธภพใช่ไหมแล้วก็พูดอะไรบางอย่างกับฮายองบทสนทนาตรงนี้ไม่ได้บรรยายให้เรารู้ครับว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันขอคาดการณ์แบบนี้ครับดกจาคงจะให้จางฮายองส่งแชทถามว่า คิริออสอยู่ไหนผ่าน skill chat ผ่านกำแพงนั่นแหละครับแล้วก็พอรู้ว่าอยู่ในคุกก็สบายละรู้แล้วนี่ว่าพี่แย้โดนจับไปแล้วโดนส่งไปไหนพี่แย้ก็คงโดนส่งไปที่นั่นเหมือนกันครับพี่แย้ซึ่งขี้โวยวายอยู่แล้วก็ไปสะดุดตาคิริออสเข้าครับแล้วไปปากดีไปล้อปมของคิริออสด้วยนี่ <laughs> ไม่ตายก็บุญ <laughs> ประจวบเหมาะกับดกจาที่ไปจ่ายหนี้แทนให้พี่แย้เขาจ่ายหนี้ให้แทนก็ยังจะโวยวายไม่เลยนะคิริออสถามว่าอะไรนะตะกี้เองว่าอะไรข้าขอชื่อนั้นชัดๆอีกทีสิหนุ่มจากนั้นคนเปิดวาร์ปไปแล้วลงไปเจอกันที่งานคอสเพย์เป็นคิมดกจานั่นแหละครับแล้วก็โดนละครลิงของดกจาเข้าให้คิริออสก็พุ่งไปโลกวรยุทธ์ที่1ซึ่งรอบนี้มี scenario ย่อยรองรับนะฮะทำให้คิริออสเขาได้รับความเป็นไปได้ไปใช้ในโลกวรยุทธ์ครับตรงนี้ไม่เหมือนกับตอนดาวบ้านเกิดตัวเองนะตอนนั้นคงจะช่วยได้แต่ไม่ช่วยไม่อยากฝืนกระแสและไม่มี scenario ให้เราออกโรงครับสุดท้ายแล้วโลกวรยุทธ์ที่1ทั้งเซียนดาบและคิริออสก็คงจะช่วยกันต่อสู้กับอุตรเทพที่นั่นแหละครับ ขยี้ซีนขายขำกันหน่อยครับพิสูจน์ตนว่าเป็นคิมดกจาครับอันนี้ฮาจริงผมนั่งอ่านคนเดียวแล้วเกือบหลุดหัวเราะกากอะแฟนนั่งอยู่ข้างๆกันตอนอ่านหันมามองถามพี่เป็นไรมากปะ เห็นอ่านแล้วหัวเราะ <laughs> มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว <laughs> ทำไงได้ <laughs> มันฮาจริงแล้วได้ความรู้สึกว่าย้อนวันวานเนาะไปเล่มเก่าๆเลยครับย้อนวันวานไปเล่มเก่าๆเลยใช่แล้วมันมีฉากแบบนี้ด้วยนี่เนาะดกจาเคยพูดว่าแบบนั้นด้วยนี่ <laughs> พวกกลุ่มดาวเฮฮากันใหญ่เลยดกจาเราเดินเข้าไปดู <laughs> เดินไปนวดขมับตัวเองไปแน่ครับ <laughs> ไม่ใช่โว้ย กูไม่ได้เบียวขนาดนั้นบีฮยองเองก็ใช้ได้ทีเดียวครับหลังจากไม่เจอกันนานก็ทักทายกันด้วย scenario แบบนี้ น่ารักเหมือนกันนะเราเนี่ยดกจาคิดเหมือนคนอ่านอย่างเราเลยว่าเอ้ยหวดพวกอ้างตัวพวกอ้างชื่อพวกนั้นทิ้งไปให้หมดก็สิ้นเรื่องแต่ครับแต่ดกจาก็มีชีวิตแบบดกจานั่นแหละครับเขาไม่ใช่คนที่จะฆ่าคนทิ้งเรื่อยเปื่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> เขาถนัดก่อเรื่องสร้างความวุ่นวายปั่นหัวและหลอกใช้คนมากกว่าอุ้ยนั่นแหละครับ <laughs> ก็เลยใช้วิธีที่เขาถนัดนั่นแหละครับให้จางฮายองฟาดเข้าไปทีแล้วโซซัสโซเซไปอ้อนคิริออสถึงดกจาจะแสดงละครห่วยแค่ไหนคิริออสก็รู้แหละรักดูออก <laughs> รู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจหลอกอีกรอบ คิริออสเอ้ย ฮันซูยองกับยูซังอาจับคู่กันไปหาว่าที่แม่ยายครับไม่ไปธรรมดาฮันซูยองเดินไปเตะคนเจ็บไปด้วยครับนิสัยเสียจริงๆ <laughs> ยังไม่พอตะโกนเสียงดังโวยวายต่างหากแบบแม่ยายโว้ยแม่ยายแม่ยายอยู่ไหนออกมาหาหน่อยลูกสะใภ้มาแล้วโว้ย <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก สองสาวเขามาหาอีซูยองเฉยๆครับเขาเป็นห่วงดกจาทั้งคู่เลยเนาะ character สองคนนี้ต่างกันชัดเจนมากนะคนหนึ่งพูดมากปากไม่ตรงกับใจอีกคนก็ขี้เกรงใจแถมพูดไม่ค่อยเก่งอีสุกยองถึงอายุเยอะกว่าสองคนนี้มากก็ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจอะไรแอบยิ้มยิ้มซะอีกครับมาคุยกันเรื่องดกจาสบายดีไหมปลอดภัยหรือเปล่าฮันซูยอนแบบหล่อนออกตัวแรงมากคุณแม่ก็ยังยิ้มอยู่นะฮะมาเปลี่ยนสีหน้าตอนกระจกทำนายว่าช่วยนั่นแหละครับถึงตอนนี้อีซูยองถามว่าแล้วพวกเธอใครจะเป็นคนไปล่ะถามแบบนี้เหมือนกับบอกว่าไปได้คนเดียวใช่ไหมครับไปได้คนเดียวแบบนี้ก็ต้องเอาคู่หูคู่ฮาฮันซูยองกับมังกรสมินไปทีครับ ต้องเป็นฮันซูยองใช่ไหมครับทุกคนอยู่สังอาก็อยู่โอลิมปัสไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะถึงเขาจะเป็นห่วงดกจาเหมือนกันก็เถอะและอาจจะมากกว่าฮันซูยองด้วยซ้ำเพราะถึงขนาดใช้อักขระบ่อยจนโดนลดอายุไขไปแล้วเพื่อดกจาเชียวนะแต่ครับแต่ยังไงก็ต้องฮันซูยองกับมังกรทมิฬใช่ไหมครับคุณนักเขียน ฮันซูยองจะได้ออกโรงแล้วโว้ย อีกไฮไลท์ของเล่มนี้คือสิ่งที่ซุนวูพูดไปครับรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งขี้โกงมันร้อยครั้งยังไงก็ชนะไม่ใช่ครับรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง รู้เขาแล้วสบายๆครับสบายๆแค่ยังไม่รู้ตัวเองหมดครับไพ่อยู่ในมือแบมาก็เห็นแต่ดันมีไพ่ที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงด้วยครับเจรจาพาทีกับกำแพงที่4ไม่นานกำแพงก็ให้เวลามานิดหน่อยเพื่อเข้าไปดู skill ของตัวเองครับอันนี้ใครอ่านก็รู้เลยว่ามันมีใครสักคนอยู่หลังกำแพงที่4แน่ๆแค่ยังชี้ชัดฟันธงไม่ได้ว่าเป็นใครนั่นเองครับเป็นดกจาจริงๆก่อนที่จะจัดฉับเข้า scenario ไหมหรือเป็นพระเจ้าตามชื่อนิยายหรือดกจาเองนั่นแหละที่เป็นพระเจ้าไม่ว่าข้างในจะเป็นใครและมีกี่คนนะเพราะดกจาเห็นหลายเงาตรงนั้นเอาเป็นว่ามีแน่ๆส่วนจะเป็นใครนั้นขอเฉลยแบบเซอร์ไพรส์หน่อยแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ออกมาครั้งหนึ่งแล้วตอนสั่งให้พระเอกปิด skill กำแพงที่4ครับตอนฟัดกับอุตรเทพผู้กลืนกินความฝันที่ตะโกนแทรกกำแพงออกมาบอกดกจาว่าอย่าโดน skill ตัวเองกินปิด skill สิโว้ยดกจาได้รู้คุณลักษณะใหม่ผู้แปลความแห่ง scenario ครับทำอะไรได้ก็ยังไม่บอกนะครับและที่สำคัญคือความเข้าใจในตัวละครคิมดกจาเพิ่มสูงขึ้นนี่ไงเหตุผลที่กำแพงไม่อยากให้พระเอกดูนานเพราะถ้าดูนานเข้าก็จะเข้าใจตัวละครคิมดกจามากขึ้นและข้อความที่ว่าความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครคิมดกจาเพิ่มสูงขึ้นก็จะดีดโชว์ขึ้นมาให้ดกจาเห็นและเขาก็คงสับสนในตัวเองแน่นอน ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะยิ่งโดนฟ้าผ่าซ้ำเข้าไปอีกไม่มึนก็แปลกครับ10 วินาทีเป็นเวลาที่กำแพงประเมินแล้วว่าไม่น่าจะพอให้ข้อความดีดแต่ก็สายไปแล้วครับดูไป15 วินาทีซึ่ง15 วินาทีนั้นมันนานพอที่ระบบจะแจ้งเตือนและนานพอที่ได้รับเรื่องเล่าใหม่ผู้ลอบมองอเวจีเรื่องเล่านี้ทำอะไรได้นอกจากอัปเกรด skill list ตัวละครให้ดู status และรายชื่อเรื่องเล่าของกลุ่มดาวเป้าหมายได้ผู้ลอบมองอเวจีมันจะน่ากลัวขนาดไหนและทำไมดกจาถึงขนลุกที่ได้รับเรื่องเล่าเรื่องนี้มาน่าติดตามมากๆครับและเหนือสิ่งอื่นใดของซีนนี้คือดกจากลายเป็นตัวละครแล้วใช่ไหมครับหรือเป็นอยู่แล้วเพิ่งจะมาเฉลยการบรรยายปิดตอนที่บอกว่าเหมือนทุกอย่างมันหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันมันชวนให้คิดแบบนั้นจริงๆในจะฉากที่แม่ดกจามาทักสองสาวว่าถ้าอย่างนั้นทั้งเธอและดกจาจะไม่ต่างอะไรกับตัวละครใช่ไหมเน้นจริงๆนะคำว่าตัวละครแล้วทุกคนว่าไงบ้างครับกับประเด็นตัวละครนี้พูดคุยกันได้นะครับ องค์ราชาครับคำนี้สำหรับผมน่าสนใจมากเหมือนกันเล่มนี้ออกมา2ซีนซีนแรกที่สมาคมอาหารเลิศรสตอนที่มหาโทเกบีคุยกับเพอร์เซโฟนีและมหาโทเกบีฮาหลงมองมายังดกจาแล้วกำแพงก็บรรยายแทนว่าอย่าทำตัวให้วุ่นวายนักเจ้าเด็กน้อยเอ๋ยองค์ราชาเฝ้ามองเจ้าอยู่ และอีกซีนหนึ่งตอนที่จุงฮยอกไล่ฮกภูลีที่ชิงตัวบียูไปพี่แกเป็นประเภทฟันก่อนถามทีหลังจริงฮะไอ้ฮกภูลีนั่นก็ฝอยข้อมูลน่ารู้ซะเยอะด้วยนะจุงฮยอกจะปิดเกมไว้ท่าเดียว <laughs> หุ่นเชิดแห่งความฝันที่เก่าแก่ที่สุดบ้างละเจ้ามีรอบสะสมน้อยจึงยังไม่รู้เรื่องนี้บ้างละน่ารู้ทั้งนั้นครับถามว่าจุงฮยอกสนไหมก็ไม่ <laughs> หนวดปลาหมึกที่ออกมาจากแก้มโยโย่ก็ไม่ช่วยฮกภูลีรอดจากดาบมารสวรรค์ทมิฬไปได้แต่อย่างใดครับและก่อนที่ฮกภูลีจะโดนก้อนเนื้อของตัวเองดูดหายไปมันได้พูดว่าไม่ ไม่ องค์ราชา ตอนนี้ทั้งโทแกบีและฮกภูลีต่างก็กล่าวถึงองค์ราชาเหมือนกันซึ่งองค์ราชาของทั้งสองเผ่าจะเป็นคนเดียวกันหรือต่างเผ่าต่างมีองค์ราชาเป็นของตัวเองก็ยังไม่มีข้อมูลแค่ไหนจะเรื่องอดีตการของทั้งสองเผ่าที่มาที่ไปของการเกลียดชังเรื่องการแย่งชิงหีบห่อแห่งเรื่องราวซึ่งข้อมูลตรงนี้ทำให้ผมคาดการณ์ได้แค่ว่าพวกโทเกบีชิงหีบห่อแห่งเรื่องราวจากฮกภูรีไปทำให้ฮกภูรีไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวได้ใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วท่านองค์ราชาหรือราชาแห่งเรื่องราวเฝ้ามองคิมดกจาในฐานะอะไรก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเช่นกันภาวะเอกฐานนะโมมันเยอะจังโว้ย และศึกเลือกราชาปีศาจก็เริ่มสักทีนะครับกับเกมสมรภูมิแห่งเทวตำนานครับเป็นการเปิดประเดิมด้วยสนามแบบเกมจ๋าเลยแบบ AOS ใน StarCraft <laughs> ผมเห็นอธิบายยกตัวอย่างในหนังสือแล้วโหยกตัวอย่างนี่เก่ามากเก่ามากเลย ถ้าสมัยนิยมหน่อยก็ตีป้อม ROV ที่ฮิตๆในเด็กบ้านเราฮะวัยรุ่นตีดอทแบบผมก็พอเข้าใจเกมพวกนี้ได้อยู่อะไรที่เป็น MOBA แบบนี้ครับซึ่งต้องหาคนไปลงสนามเป็นผู้ช่วยครับแล้วตัวเลือกของดกจาก็มีจำกัดมากในระยะเวลาแค่ที่กำหนดจะเอาเซียนดาบมาช่วยก็ไม่ได้กลุ่มดาวตัวเจ๋งๆยึกยักก็ไม่ยอมออกมาเรียกนู่นก็ไม่มาเรียกนี่ก็ไม่สนอุตรเทพอย่างจอมวางแผนลับก็หายไปจากสารระบบซะอีกครับเหมือนจะไม่ได้อยู่ในทะเบียนของเซิร์ฟเวอร์แล้วพระอาจารย์กูเช็ดหัวล้านรออยู่หลายทีเลยบอกดกจากูอยู่นี่ไอเด็กเวรแอครอมึงนานแล้วเนี่ย <laughs> กว่าดกจาหันไปเรียกคือสุดแล้วจริงฮะตัวเลือกแบบจำกัดจำเขี่ยมากคือมาแบบอ่ะจานอ่ะมาก็ได้จานไหนๆก็ไหนๆละ สรุปแล้วตี้พระเอกมีอวตาร2ปีศาจ1หมา1กลุ่มดาว3ครับราชาผู้พิชิตยูจุงฮยอกซึ่งหลังจากช่วยบียูไปแล้วก็หายต่อมไปเลยครับไม่รู้จะตามมาตอนไหนครับผู้เดินทางข้ามมิติจางฮายองเขาปีศาจฮันมยองโอสุนัขผู้ประพันธ์บทกวีราชันเทวะแยกนภากลุ่มดาวผู้โยนร่างตัวเองลงกลองเพลิงโอซูกลุ่มดาวแม่ทัพหัวโล้นผู้พดุงความยุติธรรมพระอาจารย์ชามยองกลุ่มดาวราชาปีศาจแห่งการช่วยให้รอดคิมดกจาครับ เห็น line up แบบนี้แล้วเป็นไงบ้างฮะถึงหัวหน้าฮันจะน่าเป็นห่วงก็เถอะแต่มีกลุ่มดาวถึง3กลุ่มเลยนะฮะแล้วมี3ทีมแบบนี้ให้ผมเดากลยุทธ์เล่นนะตี้พระเอกโดนลุมกระทืบก่อนชัวร์เลยครับ2ลุม1แง่ๆนะครับ2นี่คนมันจับมือนะเสร็จธุระแล้วค่อยมาบวกกันทีหลังก็ยังได้ผมนี่รอดูเลยว่า เวด้ากับปาปิลุตเขาจะส่งกลุ่มดาวท่านไหนมาโชว์ของครับ จบเล่มไปพร้อมกับทิ้งอะไรหลายๆอย่างไว้เหมือนเดิมครับการประกาศกล้องของดกจาว่าจะสร้างเรื่องเล่าที่มีจุดสิ้นสุดของ scenario กลางงานของสมาคมอาหารเลิศรสน่าสนใจมากครับเพราะอะไรจุดสิ้นสุดของ scenario ถึงเป็นเรื่องต้องห้ามของบรรดากลุ่มดาวดูท่าทางหน้าทรงหน้าซีดกันหมดเลยครับ การแทรกแซงของคิมดกจาในเนื้อเรื่องเดิมส่งผลให้3วิธีรอดมีฉบับแก้ไขครั้งที่2เกิดขึ้นและฉบับแก้ไขครั้งที่2ที่กล่าวถึงในเล่มนี้รอบ3ก็ล้มเหลวเหมือนเดิมครับและไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับ ต้นกำเนิดพลังของฮกภูรีคืออุตรเทพใช่ไหมครับหนวดปลาหมึกนั่นโผล่มาอีกแล้วครับใช่ใช่ไหมครับใช่แหละ สุดท้ายแล้วดกจาก็มองจางฮายองไม่ออกเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่าแต่ยังดีที่ไม่ได้มองเป็นผู้ชายนะครับมองเป็นมนุษย์ที่ระบุเพศได้ไม่ชัดถือว่าโอเคใกล้แล้วดกจาพยายามเข้า fighting fighting ไม่ได้เห็นการใช้ bug มานานจนผมลืมไปแล้วนะฮะเรื่องโกงๆเนี่ยไว้ใจดกจาได้เสมอครับและตอนอ่านผมนี่นวดขมับอีกแล้วครับโอ้โหมือเอามือคึงเบาๆเลย มึงเอามาผสมกันอีกแล้วอ่ะมึงเอางี้จริงดิอะไรนะผู้บิดเบือนความตามใจฉัน <laughs> นี่มัน พวกหน้าด้านโกหกนี่มา <laughs> และเกมแรกของ scenario ที่ 25 นะศึกเลือกราชาปีศาจก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการสักทีหลังจากเกริ่นมานานนะครับยูจุงฮยอกจะมาตอนไหนหัวหน้าฮันจะโชว์ฮาอะไรอีกไหมแล้วดกจาจะพาชาวคณะเชิญยิ้มรอดจากเกมสมรภูมิแห่งเทวตำนานนี้ได้อย่างไรเจอกันเล่มหน้าครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับนิยายขายขำไม่ใช่ <laughs> มุมมองนักอ่านพระเจ้าเล่มที่ 11 นี้หยอกนิดหยอกหน่อยหวังว่าทุกท่านจะไม่ถือสาหาความกันมากนักไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวอ่านเล่ม 12 จบแล้วมาคุยกันอีกรอบคำหยาบคายใดทำให้ระเคืองระคายใจก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้ครับขอบคุณครับ